สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับพอดีผมมีพัดลมคอยล์ร้อนแอร์อยู่นะครับ ก็ตัวแอร์นะครับก็เสียแล้วนะครับ ก็เหลือแต่พัดลมคอยล์ร้อนนะครับ ผมก็จะทำการดัดแปลงนะครับ มาใช้เป็นพัดลมระบายอากาศเรานะครับ วิธีการนะครับ ก็ต้องมี ความรู้นิดนึงนะครับสำหรับไฟนะครับ เพราะว่า สองเส้นนี้นะครับ เราสามารถต่อ กับปลั๊กไฟเราได้เลยนะครับ ส่วนสายพวกนี้นะครับ เขาจะเข้าไปในคอมเพรสเซอร์แอร์เราไม่ใช้งานนะครับ เราจะใช้แค่ สองเส้นนะครับ ก็คือเส้นดำครับเป็นเส้น สายไฟนะครับ ส่วน เส้นสีขาวครับเป็นสายกาวนะครับ นี่ครับเราก็จะมาทำการ เปลี่ยนจากพัดลม คอยล์ร้อนนะครับ มาเป็นพัดลมระบายอากาศของเรานะครับ มาดูครับว่าความแรงจะ แรงแค่ไหนนะครับ ใช้ได้แค่ไหนนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะ ใช้นะครับ ให้มีโอกาสครับใช้ ตัวปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊ม ตู้ปลาก็ได้นะครับ จะนำมา ต่อเข้าตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ปั๊ม น้ำเข้าไปนะครับ เพื่อจะทำเป็นพัดลม ไอเย็นนะครับของเราครับ เพราะว่าน้ำเขาจะเข้าไปหมุนเวียนนะครับ ตรง ในท่อ นะครับ แล้วก็จะมีความเย็นพัดลมดูดออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันดูเลยนะครับ ว่าความแรงเขาจะแรงแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองเสียบไฟดูครับว่า พัดลมเราจะติดไหมนะครับ แล้วก็ มีความเย็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะทำการเสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้พัดลมเราก็ทำงานแล้วนะครับ ความแรงนะครับก็ประมาณพัดลมเบอร์1หรือเบอร์2ของเรานะครับ ก็ ถือว่าใช้งานได้นะครับ เอาไปตั้งไว้ นะครับ ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะทำเป็นพัดลม ไอเย็นนะครับ พัดลมไอน้ำนะครับ ครับก็มีความเย็นนะครับ ก็ ถามว่าเปลืองไฟไหมนะครับ ก็พอๆกับพัดลม ตั้งโต๊ะที่บ้านเรานะครับ ครับก็ถ้าใครมี พัดลมคอยร้อนของแอร์นะครับ ก็สามารถนำมาดัดแปลงได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีความรู้เรื่อง ไฟฟ้านิดนึงนะครับ หรือเราจะดูนะครับที่หลังฝาเขาครับก็จะมีวงจรไฟให้ดูอยู่นะครับ แต่ก็อยู่แต่ละรุ่นนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องไปดูวงจรไฟนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ